สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมไททันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับ เราจะมาในโหมดเดิมนะครับ 44 แล้วก็จะนั่งปั่นให้เวลให้ถึง 12 นะครับ แต่ก็รอไปยาวๆเลยครับ <laughs> ไป เกาะสวรรค์ครับ let's go ไป นี่ครับ M500 M500 ก็จะถูกหน่อยนะครับ ถ้าสมมติถูกกว่านี้ ถ้าแพงกว่านี้ก็จะ M1000 นะครับ ควรให้มุกเฮียเลย ไปไปไปเพื่อนเพื่อน นี่ครับโจ๊กโจ๊กโจ๊ก วิ่งซ้ายขวาซ้ายขวา ฟิว อ๋อรู้แล้วรู้วิธีหันหน้าแล้ว กดกระโดด อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เล่นมายากลเหรอเฮ้ย ถ้าเราหมัดต่อยมันจะเป็นยังไง ผมโอ้ยอะไรวะเนี่ยเล่นไม่เป็นว่ะเกมเฮี้ยนี่แม่งอะไรวะ มันยิงกันรัวจังวะอ๋อเม็ดละ15โอ้โหเข้าหัวอีก30ไม่ใช่บอกวะ โอ้ย โควยอครับ ผมแม่งหมดกำลังใจเกมนี้ชิบหายเลย แต่ก็ต้องเล่นครับเพราะว่าเป็นเกมที่สนุกที่สุด เล่น ไปเพื่อนมึงไปตายไป มึงไปตายไปเพื่อนไป ต่อยเลยเฮ้ยมึงไปต่อยวะเลยเอาต่อยกระโดดดิกระโดดดิกระโดดดิเอ้ยโอ้โหเข้า440ศูนย์หมดอ่ะเพื่อนเพื่อนเหลือ18เลือดเพื่อน ปั๊มเลือดปั๊มเลือดโอ้โหไม่รอดครับ จากทรงพระตนะไตรปิฎกเลย ผมว่ายังไงก็ไม่รอดครับ เฮ้ยศพเรานะเพื่อนนั่นปืนเรานะคิดตังค์เลย ไปไปเร็ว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  เอาดิเล่นแม่งดิ ขวาเพื่อน เสียงมันอยู่ขวาเพื่อน เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่รอดอย่างงี้ดูทรง โอ้โหไอรอด้วย โอ้ยโอ้ย มึงเกือบสวนแล้วนะไอ้เชี่ยนี่สเต็ปดีอยู่นะ แต่ว่า เลื่อนน้อยไปหน่อยเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้มันเอาปืนสวนน่าจะได้อยู่ฮะ กูซื้อปืนอะไรดี นี่ละกัน โหแม่งคุมอย่างยากเลยครับปืนส้นตีนนี่ ผมไม่รู้ทริควิธีการคุมปืนแบบ ปกติผมไม่เล่นเกมแนวนี้อ่ะผมเล่นแบบ พับตรงพับจี้อะครับก็แนวนี้แหละแต่ปืนแม่งไม่ได้คุมอย่างเงี้ย อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยอะไรวะยิงไม่เป็นอ่ะ มันเลยเหมือนมาโชว์ไก่ว่ะพี่ยัน เพื่อน วันนี้ผมจะมาโชว์ไก่ครับ โอ้ย นั่นมึงเก่งอย่างวะ มึงเก่งอย่างวะเพื่อน ไอ้เหี้ยเพื่อนคนนี้ เข้าทุกเม็ดเข้าทุกเม็ด อ้าวล้มเลย อยู่ดีก็ล่วง อยู่ดีๆก็ล่วงไม่เคย เขาว่าสายตา มันหลอกกันไม่ได้ จริง หากอยู่ในโลกเธอ เพื่อนจ๋าM6 อง10ไปมึงกาดเลย ยิง อ้าวไม่ยิงว่ะ ยิง เอาโอ้โหเล็งเลย <laughs> กูจะร้อง <laughs> แต่ผมเข้าใจเพื่อนครับเพราะว่า เกมนี้มันคุมยากครับ ต้อง pro player เท่านั้นแหละที่คุมได้ เราเล่นไม่ต้องโปรหรอกครับถ้าคุณตั้งใจเล่นคุณจะคุมได้ มา ผมได้ปืนถนัดละ ผมต้องเล่นแบบ เฟี้ยวๆวันนี้ คนมันจะเก่งมันก็ต้องฝึกอะครับไม่มีใครเก่งตั้งแต่แรกหรอกครับ คำคมบาดใจ อยู่ไหนจ้าเพื่อนๆ ไม่เอา40นะ
Wow.
โอ้โห ทำไมมันยิงผมกี่เม็ดตายวะเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว มันยิงผม2 เม็ดตายเลยเมื่อกี้ เข้าหัวเลยเหรอวะ คมเกิน ไปเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้เกินไปอ่ะ พูดเลย เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้จริงๆ หากยังไม่คอยลงมา เห็นไอ้เหี้ยนี่มันไม่เห็นมีประโยชน์เลยไม่เอาละเอาไป พูดแทนหัว เขาว่าสาย ผมชอบเล่นแนว FPS นะฮะ แนว PVP ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลย ไม่รู้เหมือนกันทำไม เจอละ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นบั๊ก อยู่ไหนอยู่ไหน สวยมาดิ ขอสักวินเฮ้ยส้นตีน ไหนตัวหนึ่งอยู่ไหน ผมซัดเองครับ เดี๋ยวผมจะซัดเอง ไหนนาย นายมาเจอเราไหนเพื่อน อยู่หลังไอ้บอลครับ เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห ความโง่ของเรานะครับออกไปให้วง เสียเล่นๆเสียเลือดเล่นๆ โอ้ยังไงก็ไม่รอดครับวงบีบอย่างเงี้ย 4-0 ครับ 0-4 ไม่ผิด เราก็แพ้ไปอีกแล้วนะครับ แพ้ตลอดสปอร์ตพิเศษ ไป แล้วผมขอจบคลิปเลยดีกว่า ไหนๆก็แพ้ 0-4 แล้ว ขอไปฝึกก่อน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ ผมไททันขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ